คลิปนี้นะครับเราสองคนจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลสาบกัน ทะเลสาบเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมัน เอกลักษณ์ของเขานะครับก็คือมี โบสถ์รูปหัวหอมคู่ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งที่เราจะพาไปก็คือปราสาทแห่งสุดท้ายของพระเจ้าลุดวิกที่2ที่สร้างไว้ก่อนที่เขาจะสิ้นพระชนม์อันนี้ลึกลับมากเลยทีเดียวครับ ทุกคนต้องไปตามดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทั้งสองที่นี้คือที่ไหนบ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับผม
ค่ะ Good morning นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ท่าเรือนี้นะคะ ที่จะขึ้นไป นั่ง ล่องทะเลสาบ Königssee นะคะ ก็อันนี้อยู่ใน อุทยานแห่งชาติของอะไรนะเบอร์เทสการ์เดนนะคะ ก็ เกิดจากธารน้ำแข็งนะที่ละลายมาเป็นแม่น้ำ Königssee เขาบอกว่าแต่สมัยก่อนเคอนิกเนี่ยถ้ารากศัพท์มันก็จะเป็นกษัตริย์ใช่ไหมคะทะเลสาบกษัตริย์แต่จริงๆแล้วมันมาจากคูโน่นะเป็นแบบชื่อของขุนนางท้องถิ่นนะคะ มาเป็นคูนิกส์นะก็เลยมาเป็นคูนิกส์ Königssee นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้น้ำไม่ได้เป็นน้ำแข็งนะ ถ้าเป็นน้ำแข็งเนี่ยก็ไม่สามารถนั่งเรือไปได้นะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ค่าบริการ 22 ยูโรไปกลับ
22 ยูโรนะคะ ค่าเรือไปกลับนะ ก็อันนี้ไม่มีการ์ดอะไรที่เป็นส่วนลดได้เนาะ อันนี้ก็ซื้อต่างหากนะคะ เราก็จะเดินขึ้นเรือกันนะ เขาก็จะมีการตรวจเช็คตั๋วนะ แล้วก็เจาะรูนะคะ เราขึ้นมานั่งในเรืออุ่นๆ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะคะ ข้างในก็ถ้าอากาศหนาวก็เขาก็จะเปิดฮีเตอร์ด้วยนะ ก็จะอุ่นๆเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเป่าดนตรีนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบประมาณแซกโซโฟนเนาะ ให้แบบ พอเรือเนี่ยมาถึงจุดหนึ่งนะคะ ที่ใกล้ๆจะถึงฝั่งเนี่ย เขาก็จะมีจอดเรือแล้วก็ เขาจะเป่าแซกโซโฟนนะ ให้เสียงเนี่ย คือมันมีความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือเหมือนเป่าไปแล้วเสียงมันสะท้อนมาจากหลังภูเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะเราก็มาถึง ท่าเรือนะคะ ลงที่ St.Batholoma นะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 35 นาทีนะ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณ 45 นาทีนะคะ เพื่อที่จะนั่งเรือกลับไปที่ เดิมนะคะ ที่เราจอดรถเอาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะ ข้างหลังก็จะเห็นเป็นโบสถ์บาโทโลมานะคะ หรือว่า โบสถ์หัวหอมคู่นะบาโทโลมิวนะคะ ก็อยู่ที่ริมทะเลสาบ Konigssee นะคะ ซึ่งทะเลสาบเนี้ยมีความกว้างประมาณ 1.7 เมตรนะคะ แล้วก็
1.7 เมตรเองเหรอ
1.7 กิโลเมตร แล้วก็ยาว 7.7 กิโลเมตรนะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูงนะ แต่ละอันเนี่ยสูงไม่ต่ำกว่า 1,200 เมตรเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหิมะปกคลุมอยู่นะ เมื่ออาทิตย์ก่อนที่เราจะมานะ ก็จะแบบมีทั้งหิมะทั้งแบบฝนนะ ก็ตรงนี้ก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะนะ ก็คือแผนเดิมก็คือเราอยากจะถ่ายรูปที่นี่นะ ให้แบบเป็นช่วงหิมะ แต่ว่าเผอิญว่าอาทิตย์ที่เรามาเนี่ยคือหิมะไม่ตกเลยนะ มันก็เลยละลายไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นตรงนี้กันนะ จริงๆแล้วบางคนเนี่ยเขามาที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะมาเดิน trekking นะ ก็คือจะมีทางเดินขึ้นเขาไปนะ แต่ว่าเราก็คงไม่ได้เดินไปเพราะเรามีเด็กกับผู้สูงอายุนะ เราก็คงจะถ่ายรูปเล่นนะ ตรงแถวแถวโบสถ์แถวแถวเมืองตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ตามไปกันเลยค่ะ เนื่องจากเราเดินทางมาถึงที่นี่นะ เป็นรอบแรกนะ ก็ทำให้ มนุษย์หายไปหมดเลยนะ เหมือนที่นี่เป็นของเรานะ เพราะวันนี้คือวันที่ 1 มกราคมนะ ของปี 2566 นะคะนะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ เข้ามาดูข้างในโบสถ์นะคะ St.Batholoma นะ ก็จะเป็นโบสถ์เล็กๆนะของตรงนี้นะ เพราะว่ามีประชากรไม่เยอะนะที่อยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเลยไม่ได้ใหญ่หรืออลังการอะไรมากนะคะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ ด้านหลังของโบสถ์นะ ก็จะมีที่ให้นั่งนะคะ ไว้สำหรับชมวิวทะเลสาบนั่งชิลๆนะ แล้วก็มีทางเดินไปที่ trekking ด้วยนะคะ หลายๆคนก็มาเดินเที่ยวกันนะคะ ก็เขาก็เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวเราจะไปจากที่นี่แล้วนะคะ แล้วก็ จะกลับไปที่จอดรถนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อค่ะ ระหว่างทางเดินกลับนะ เราก็แวะซื้อเครปนะ แล้วก็ Bratwurst นะคะ นะ เขาบอกว่า Bratwurst Semmel <laughs> ประมาณ 4.5 ยูโรนะ ก็เขาใส่ซอสมัสตาร์ดแล้วก็ใส่ ketchup ให้เราด้วยนะ ก็น่าจะอร่อยอ่ะ คือไส้กรอกของเขายังไงก็อร่อยเนาะลองทาน ก่อนออกเลยอะ ไส้กรอกอร่อย แต่ว่าที่นี่นะ มีปัญหาอย่างหนึ่งคือเค็มเกือบทุกอันเลยนะแต่รวมๆคืออร่อย
นี่นะคะทุกคนเราก็ไปซื้อเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ pretzel นั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง
หยิบออกมาให้ดูสิคะเทียบกับหน้าพิชชี่
โอ้อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น recommend ของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นรส original นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
เรามาถึงท่าเรือไพแอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จอดรถแล้วก็มาซื้อตั๋วนะคะ ก็คือค่าตั๋วไปกลับในประมาณ 10 ยูโรนะคะ ไปที่ Herrenchiemsee นะ ก็คืออยู่ที่เกาะนะคะเฮเรนนะ แล้วก็คือทะเลสาบ คีมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะไป ค่ะตอนนี้เรือออกจากท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะ เพราะว่าเราแบบรีบขับรถมานะ มันรถติดนะคะ ช่วงหลังปีใหม่นะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมเผื่อเวลาด้วยเนาะ ก็โชคดีที่ยังทันนะ เดี๋ยวเราจะไปดูปราสาทสุดท้ายของพระเจ้าลุดวิกที่2นะคะ ซึ่งเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดนะ แต่ว่าก็สร้างไม่เสร็จตามที่ได้นี่เอาไว้ เพราะว่าท่านเสียชีวิตก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าความอลังการเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะพอขึ้นจากเรือนะก็จะต้องมีการซื้อตั๋วเข้าชมปราสาทนะคะ แต่ว่าเรามี 14 Day Bavaria Castle Pass นะก็คือเอาไปแลกตั๋วเข้าปราสาทได้เลยนะคะ
เท่าไหร่เป็นกี่ยูโร10 ยูโร
นะประมาณ 10 ยูโรนะคะ ค่ะแล้วก็จะต้องใช้เวลาเดินนะประมาณ 20 นาทีของฝรั่งนะหรือประมาณ 1 กิโลของเรานะแต่ว่าก็อาจจะมากกว่านั้นนะถ้าเป็นแบบมีเด็กและผู้สูงอายุนะคะก็เผื่อเวลานิดนึงไป ค่ะเรามาอยู่ที่หน้าวัง Herrenchiemsee นะคะวังนี้เป็นวังอย่างที่บอกคือวังที่3นะและวังสุดท้ายของพระเจ้าลุดวิกที่2นะที่สร้างขึ้นในสมัยที่เขาครองราชย์นะคะอันนี้เนี่ยใช้งบประมาณในการก่อสร้างนะเยอะกว่าลินฮอบอีกนะคะนะเป็นวังที่ใหญ่ที่สุดนะใช้เงินสร้างถึง 4,795 ล้าน น่าจะแบบหน่วยเงินของเขาสมัยก่อนนะคะเนาะก็ ตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยก็คือเพิ่งสร้างส่วนกลางเสร็จและยังไม่เสร็จอีก 50-70 ห้องนะก็เลยไม่ได้มีการสร้างต่อนะได้มาเป็นประมาณนี้ซึ่งเราจะเข้าไปเป็นรอบๆนะคะก็เขาเนี่ยจะไม่ให้มีการถ่ายรูปหรือบันทึกวิดีโออะไรข้างในนะถ้าใครอยากมาดูด้วยตัวเองนะก็ต้องมานะเพราะที่นี่เขาบอกว่าก๊อปปี้มาจากแวร์ซายแต่เขาสร้างที่หลังแวร์ซายมา 200 ปีดังนั้นเขา adapt ทุกอย่างให้ทันสมัยและ modern ขึ้นนะคะ luxury ขึ้นนะ ห้อง mirror room เนี่ยก็จะยาวและใหญ่กว่าของจริงที่พระราชวังแวร์ซายนะคะนะแล้วก็มีการวางระบบประปานะมีห้องน้ำนะวังแวร์ซายไม่มีที่นี่มีห้องน้ำและมีอ่างอาบน้ำอุ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นแถวนี้นะแล้วเข้าไปชมข้างในกันค่ะ ค่ะเราออกมาจากการทัวร์ในวังเรียบร้อยแล้วนะคะ ในห้องนี้ ในวังนี้มีทั้งหมดประมาณ 70 ห้องนะก็ที่บอกว่าสร้างเสร็จก็คือแค่ตัว main building นะประมาณได้ประมาณแค่ 20 ห้องเท่านั้นนะคะก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เสียชีวิตก่อนนะก็ไม่ได้สร้างต่อก็จะกลายเป็นแบบห้องที่เป็นปูนเปล่าๆนะแต่ว่าข้างในเนี่ยก็หรูหราอลังการมากเลยนะคะถ้าทุกคนมาเที่ยวนะก็ขอแนะนำให้มาที่วังนี้นะเพราะใช้งบประมาณในการสร้างและเฟอร์นิเจอร์อันเวอร์วังเยอะมากนะคะซึ่ง สมัยพระเจ้าลุดวิกที่2เนี่ยได้ใช้ชีวิตที่นี่อยู่แค่ 7 วันเอง ได้มานอนที่นี่แค่ 7 วันแล้วไอ้ห้องนอนที่เขาแบบเลียนแบบพระเจ้าหลุยมาแบบอลังการเนี่ยเขาก็ไม่นอนนะเขาก็ไปนอนอีกห้องนอนหนึ่งที่เป็นห้องเล็กๆของเขานะ ก็มีความอลังการคล้ายๆลินเนอร์ฮอฟแต่ว่าใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ตัวโต๊ะกินข้าวก็คล้ายๆกันก็คือมีลิฟต์ขึ้นมานะจากด้านล่างแล้วก็ เขามีรสนิยมในการใช้เทียนนะคะ เขาไม่ใช้ไฟฟ้าจะต้องวังนี้จะถ้าเขาอยู่เนี่ยก็คือต้องจุดเทียนเยอะมากนะคะ ก็จบไปแล้วกับการทัวร์ของปราสาท Herrenchiemsee นะ ถ้ายังไงเพื่อนๆมาก็อย่าลืมมาแวะชมนะคะ ค่ะคืนนี้เราพักอยู่ Four Point by Sheraton Munich นะคะ ก็เป็นห้อง Executive Suite นะ เข้ามาถึงก็เป็นตู้เสื้อผ้าสองฝั่งเลยนะคะ ก็ภายในก็ไม่มีอะไรนอกจากไม้แขวนเสื้อนะ ก็เข้ามาดูห้องหลักละกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกเนาะ ก็จะมีแบบ เครื่องใช้ไฟฟ้านะ เหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์เลยนะ มีเตา มีเครื่องใช้ครบนะคะ มีกาแฟสดนะ เป็นเนกเปรสโซ่ให้มาถึง 6 อันนะ แล้วอันนี้ก็คือตู้เย็นนะคะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวกชาเนาะ มีกาต้มน้ำ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบอยู่บ้านเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรต่อไปเป็นโต๊ะทานอาหารนะ แล้วก็ มีน้ำให้นะคะ น่าจะเป็นประมาณ น้ำแร่นะ ให้มา2ขวดนะคะ แล้วก็เป็นห้องรับแขกนะคะ ก็มีโซฟานะ มี coffee table แล้วก็มีทีวีอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ต่อไปเรามาดูฝั่งนี้นะ ก็จะเป็น โซฟาแบบสำหรับดูวิวแบบยาวเลยนะคะ ก็ตอนนี้กลางคืนเนาะก็อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็เห็นเป็นวิวสูงของในเมืองมิวนิกนะ เพราะก่อนหน้านี้เราพักที่เวสตินแกนนะ ก็ใกล้ๆกันก็จะเห็นวิวเมืองเหมือนกันนะคะ เข้ามาดูห้องนอนหลักนะคะ ก็เป็นเตียง คิงนะ เตียงใหญ่นะคะ แล้วก็ มีทีวีอยู่ที่ปลายเตียงนะคะ ก็ออกแนวเรียบๆมา modern ก็จะบอก modern ก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าสีเฟอร์นิเจอร์บางทีก็ดูแบบ ค่อนข้างที่จะดูแบบว่า โบราณนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นเซฟนะคะ อยู่ในตู้ในห้องนอนนะ เนื่องจากห้องนี้มันมีหลาย เขาเรียกว่าอะไรอะตู้เสื้อผ้าเหลือเกินนะ เราก็เดินเข้ามาที่ ห้องน้ำนะ ซึ่งทะลุจากเตียงห้องนอนหลักแล้วก็สามารถเข้าทางห้องรับแขกก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ shower นะ มี rain shower ข้างบนด้วยนะ อ่างล้างมือก็เป็นอันเดียวนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้นี้เป็นยี่ห้อ Active นะ ก็จะบอกว่าขนาดห้องสวีทเดี๋ยวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะ คือไม่ได้มี amenity มากมายนะคะ ก็จะมีแค่นี้มีสบู่ มีโลชั่นนะ มีน้ำยาบ้วนปากอะไรอย่างนี้ ส่วน สิ่งที่ใช้ในห้องน้ำเนี่ย พวก เขาเรียกว่าอะไร ครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพู conditioner ก็จะเป็นแบบติดผนังหมดเลยนะ เป็นแบบว่า เนี่ย คือใช้เยอะเท่าไหร่ก็ได้ แต่เอากลับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เข้ามานี่ก็เป็นห้อง toilet นะ ซึ่ง ก็ทะลุกันนะคะ โอเค สำหรับคืนนี้เดี๋ยวเราพักผ่อนก่อน นะคะ แล้วยังไง Good night ก่อนละกันนะคะ ค่ะ Good morning นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ห้องอาหารเช้านะ ทันอยู่ที่ เชอร์โคพอยต์ by เชอราตันนะคะมิวนิกนะ ก็อาหารเช้าดีมากนะ ต้องบอกว่าดีมากๆด้วย มีsmoked salmon แล้วก็มีแบบว่าไส้กรอกเยอรมันหลายแบบหลายแบบให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ มีอย่างอื่นอีกเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ คือต้องบอกว่าดีนะ ดีกว่า 5 4 ดาว ใช่ไหม
อันนี้ก็สี่ดาว
นะดีก็ใช่ไงก็ดีกว่า4ดาวทั่วๆไปใช
ดีกว่าสี่ดาว่
นะ ก็มีชากาแฟอันนี้เป็นอะไรนะ
ลาเต้มาเกียโต้
มา ลาเต้แมคคิเอโต้นะ ซึ่งแบบต้องใช้แก้วสูงนะ ถ้าไปกดใช้แก้วเตี้ยแล้วมันจะล้นนะคะ ค่ะออมเล็ตที่นี่นะเขาให้ตักเครื่องเองนะ แล้วก็เอาไปให้เชฟทำให้นะ แต่ว่าจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ คือแต่ละที่ก็จะแบบหน้าตาไม่เหมือนกันอันนี้แบบว่าดูแบบว่าเหมือนไข่เจียวบ้านเราที่แบบไม่ได้แบบใช้กระทะแบบที่มันแบบกระทะจีนอะกระทะทีฟาลอะไรอย่างเงี้ยมันที่มันไม่ค่อยฟูนะ
ไข่ยัดไส้
มันจะแบบมาหน้าตาประมาณนี้เลย นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปคืนรถแล้วก็ไปสนามบินกันนะคะ แล้วก็จะกลับประเทศไทยแล้วเนาะก็เหมือนเดิมถ้าใครถูกใจคลิปเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะ บ๊ายบาย